ที่น้ำท่วม
อ่ะพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ Love Mutelu ของละครสองเรื่องของเราเรือนทาสแล้วก็รักทุ่มทุ่งมาทำอะไรกันบ้าง
ครับวันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่นักแสดงเราช่องสามนะครับมาร่วมแคมเปญของของทางเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม Love Mutelu ครับแล้วก็วันนี้เราก็มาสักการะพระตรีมูรติด้วยครับผมเพราะว่าเราจะมาเสริมความรักแล้วก็เสริมดวงให้ปังๆยิ่งขึ้นไปครับผม
แอบเห็นมีกิจกรรมกับแฟนๆด้วยเมื่อสักครู่ใช่ไหม
ครับ
เล่นยังไงกันบ้างครับแต่ละบ้าน
ของบ้าน
รัก
เรา
เราเสีย
ซี
ของรักทุ่งทุ่ง
ก็เป็น
หมุนวงล้อค่ะ
ใช่ก็จะถ้าใครหมุนไปที่รักทุ่งทุ่งก็จะได้เสื้อไปครับเสื้อจากละครของเรา
ของเราเซมซีก็จะเป็นแบบว่าแม่ผัวรักแม่ผัวหลงอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันตรง
ไม่ธรรมดาด้วยนะ
ตาม
คอนเซ็ปต์ละครค่ะ
ดูเล่นยากอยู่นะของเราเซียมซีอ่ะ
เมื่อกี้เห็นจับไปเป็นสิบเลยยังไม่ได้เลยเมื่อกี้
เซียมซีหรือออกกำลังกายคะ
ควบคู่ค่ะควบคู่
ได้กล้ามครับผมวันนี้
เรียกว่าวันนี้เป็นคือละครเราก็เกี่ยวกับความรักเนาะพูดหน่อยว่าแบบว่าเออมันก็มาจัดในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแบบนี้มันก็แบบเข้าบรรยากาศ
ครับ
ก็เป็นความรักเกี่ยวกับครอบครัวรักท่วมธาตุ
รักเรือนธาตุ
เรือนธาตุท่วม
สนุกแล้ว
คิดกันมานานแล้วนะ
ใช่เมื่อกี้
แต่ละคนเคยมาสักการะพระตรีมูรติมาไหมก่อนหน้านี้
ไม่
ใครเคยมาบ้างครับ
ไม่เคย
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคย
เคยมาไหว้เคยมาไหว้องค์พระพิฆเนศอะค่ะแล้วก็เหมือนน่าจะเคยไหว้องค์พระตรีอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่านานมากๆแล้วค่ะ
ขอเรื่องอะไรตอนนั้น
ก็ไม่เคยเลยแต่วันนี้มาขอความรักครับ
หมายถึงว่าคนรัก
ใช่คนรัก
ได้ได้เอาได้เอาสเปคมาด้วยไหมครับ
อะไรนะ
สเปคอะครับ
สเปค
เอาไว้ให้ท่าน
ต้องเปิดต้องเปิดให้ดู
ต้องยื่นโซเม่ด้วยนะว่าแบบหน้าตาเป็นแบบ
อ๋อเหรอ
แบบนี้
ลืมปริ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวบวงสรวง
เปิดเอาในมือถือเลย
จริงเหรอจริงจังมากเลยนะครับผมแล้วป้าขออะไรนี้
ครับ
ไอ้น้อง
หนูน่าจะเคยมาไหว้ค่ะแต่ว่าไหว้เรื่องงานยังไม่เคยไหว้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับวาเลนไทน์เกี่ยวกับความรักค่ะ
ดีค่ะ
พี่ตี
คุณตียังไม่เคยไหว้เลยครับก็วันนี้ก็จะมาลองเหมือนกันเผื่อว่าวันนี้จะ
ยังไงบ้างเตรียมตัวอ่านคำแนะนำอะไรยังไงมาบ้างไหม
โอ้โหเขามีอยู่เขามีอยู่คำสวดอ่ะวันนี้ต้องได้แฟนกลับบ้านนะ
คือคือหันหันปุ๊บก็เจอปั๊บอย่างนี้
เจอเลยเหรอ
ครับ
หันปุ๊บเจอปั๊บอย่างนี้ป่ะ
แถวนี้ไง
อาจจะเจอแบบแบบว่าหันไปปุ๊บสดๆอยู่ติ้งอาจจะเป็นเธอคนนั้นเลยอ่ะ
ผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้
ก็เป็น
เขาหาแฟนมาหาแม่
เสื้อแดงนี่เนื้อหอมนะคุณเนื้อหอมเนื้อหอมนะคนนี้
ได้กลิ่น ไปทางนั้นเลยเหรอคะ อ่ะของอันดาล่ะคะเคยมาไหว้
ก็ไม่เคยเลยค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ ก็มาลองดูเหมือนกันค่ะ
ตั้งใจมาเตรียมตัวมายังไงบ้างไหม
ก็ขอให้คนดูรักแล้วก็เอ็นดูแล้วกันค่ะใช่ในเรื่องค่ะ
นินจาล่ะ
ครับวันนี้ผมเตรียมรูปมาเรียบร้อยแล้วครับ
โชว์ไหม
อ๋ออยู่ในจินตนาการ
อ๋อ
แรงล่ะเคยมาขอก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยครับ
ปรึกษาแม่หรือยังคะ
แม่เขาเตรียมขันหมากไว้แล้ว
เฮ้ย
แม่เตรียมขันหมากไว้แล้ว
อ่ะถ้าพูดถึงถ้างั้นถ้าพูดถึงไอ้เมื่อกี้พูดถึงตัวเองเนาะถ้าพูดถึงในละคร ถ้าคู่ของรักทุ่งมาขอพระตรีจะต้องขอแบบไหนเออ
ในละครเหรอคะ
ในละครในละคร
ขอให้แม่แบบขอให้แม่แบบว่าที่แม่แฟนเอ็นดูเราสักทีอะไรประมาณนี้
ถ้าเป็นมายมนะคะก็จะขอให้แม่ผ่องเปิดใจให้มายมสักทีค่ะ และในวันนี้นะก็จะมีการอาเฉลยบางอย่างนะคะปมที่แบบเฉลยแล้วว่าเราอะคือสายสมรปลอมตัวมา ก็อยากจะขอแม่ของเราให้เอ็นดูมานะด้วยค่ะ
แล้วมานะถ้ามาขอพระตรี
ก็คงขอให้ความรักของเราสองคนเป็นไปได้
เออ
ครับ
ทำไมล่ะทำไมมันแบบยังไง
เพราะความรู้สึกของเราเนี่ยมันมีให้เต็มร้อยอยู่แล้ว แต่สถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ มันทำให้รู้สึกว่าความรักของเรามันยากนะ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ครับ
ขอให้ความรักไม่มีอุปสรรค
ใช่
คู่นี้ล่ะคะถ้าเป็นตัวบุษบงกับตัวคุณเกื้อมาขอพระตรีจะขอแบบไหน
โอ้โห เกื้อกูลขอยากมากเลยครับ แต่แค่ว่าเจอสาวแล้วก็เราไว้เจอกันอีกนะ เราเราเจอกันอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเวลา
เราต้องสานต่อ
เวลาเกื้อกูลเอารูปไปให้พระตรีดูจะให้รูปคนไหนดูคนนี้ก็คู่ว่า
นั่นน่ะสิเลือกยากเลยอะเลือกยากเลยครับ ผมไม่เลือกแล้วกันเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ร้ายกาจ
ขอพระตรีบอกว่าเอาแบบนี้ทั้งสองคนนี้เหรอ
บอกขอมีสองคนเนี่ย
ครับ
แรงมาก
หมายถึงว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าขอสองอะที่เป็นน้องน้องของเรา
ไม่ไม่ถ้ามาขออ่ะถ้าจริงๆถ้าเป็นเกื้อกูลแล้วมาขอพระตรีจะขอความรักแบบไหน
ขอความรักที่ทำให้เกื้อกูลสบายใจอ่าแล้วก็ขอให้เข้ากับครอบครัวของเกื้อกูลได้ด้วย
อ่ะบุษบงล่ะถ้ามาขอความรักกับพระตรีจะต้องขอแบบไหนยังไง
หนูคิดว่าถ้าบุษบงมาไหว้พระตรีบุษบงน่าจะขอเกี่ยวกับขอให้คุณหญิงมีสุขภาพที่ดีใช่แล้วก็ขอให้คุณทำกับคุณสร้อยเมตตาบุษบง
ต้องขอความรักนะคะพระตรีน่ะ
อันนี้ก็ความรัก
ความรักความเมตตาความรักความเมตตา
ในครอบครัว
ใช่ค่ะ
ไม่ขออะไรเกี่ยวกับผู้ชายที่เราเจอบ่อยๆ
ใช่
ตามเรือนร้างอะไรอย่างนี้หรอ
ไม่ไม่แบบขอใครบ้างหรอ
เพราะว่าเขาขอแล้ว
เขาคิดว่าเขาน่าจะขอเผื่อเราแล้วอ่ะคู่นี้ล่ะคะ
คู่นี้น่า
แม่แสง
น่าจะต้องมีการลงไม้ลงมือกัน
เขาให้ขอ
ไม่จะมากวนจะมาขอไง
อ๋อค่ะถ้าในมุมแสงจันทร์ก็คงขอให้ได้เจอเธอทุกวันได้เจอเธอบ่อยๆค่ะ แล้วก็ขอให้เธอยังไม่มีใครค่ะ
เอารูปไปให้แบบพระตรี
ใช่ค่ะก็คือเปิดรูปเกื้อกูลเลยปัง
คมคม
แบบชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
อยากรู้จังเลยว่าเกื้อกูลของแสงจันทร์นั้นน่ะหน้าตาเป็นยังไง
เฮ้ยเอ๊ะเป็นยังไงนะ
ของใครหรือเปล่า
นั่นสิ
อ่าสันติ
สันติ
ถ้าเป็นสันติมาขอพระตรีจะต้องขอแบบไหน
สันติก็คงจะขอแบบ ตอนนี้คงยังเล่นพนันอยู่ครับ เดี๋ยวความรักมันจะมาเองความรักมันจะมาเองอยากให้ทุกคนติดตามชม
ได้
ใช่
ตอนนี้ก็คือสันติไม่
ตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่ใฝ่เรื่องรักเลยครับ เข้าบอลอย่างเดียวเลย
โอ้โหลูก
เข้าบ่อนทุกวันคนนี้
ครับยังไม่เออยังไม่ไปหาครับยังไม่ไปหา
คงจะขอองค์อื่นที่เกี่ยวกับโชคลาภ
ใช่มากกว่า
ไปอยู่กับแม่ผ่องรักท่วมทุ่ง
แม่บอกก็เล่นเหมือนกันเข้าบอลเหมือนกัน
อาจจะเจอ
ฝากฝาก
ละครฝากกิจกรรม
ฟ้าเลยครับ
ได้
น้ำฟ้ากับ
ค่ะ ก็ขอฝากละครเรื่องเรือนทาสด้วยนะคะ ก็ทุกวันพุธพฤหัสเนาะ เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องสามกดสามสามก็ช่วงนี้กำลังเข้มข้นมากๆ บอกเลยว่าถ้าพลาดก็คือจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าพลาดตอนเดียวนี่คือพลาดไปหลายอย่างมาก เพราะว่าวันหนึ่งมันเกิดพันเหตุการณ์ค่ะทุกคนในเรือนนี้ ก็ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะสาธุ
สวัสดีค่ะ
ช่วยจ้า
พี่กัสส่งคุณมานะฝากละคร
คุณมานะฮะ
ครับก็ฝากละครรักท่วมทุ่งของเราด้วยครับ ก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับก็ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็ฝากติดตามกันเยอะนะครับ
โอเค โอเคครับ insert ครับ
insert ก่อน
insert ก่อน
เดี๋ยว